มาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไป
ฮะ นรกค่ะ เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGเฉียบ เฉียบ211ปรบมือครับ อย่างที่ทุกท่านได้ดูข่าวกันนะครับผมติดตามข่าวสารบ้านเมืองกันอยู่แล้วนะครับก็เป็นที่แน่ชัดแล้วล่ะคุณผู้ชมว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไม่เป็นไรผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับว่าพวกเรามาไวไปเอาจริงๆอะก่อนเลือกตั้งผมคิดไว้อยู่แล้วนะว่ายังไงเนี่ยเราก็ไม่ได้จะตั้งรัฐบาลเราก็ไม่มีวันที่จะชนะเลือกตั้งได้คือมันไม่มีทางถล่มทลายขนาดนั้นแต่เราแบบเซอร์ไพรส์มากที่เรามาเป็นที่หนึ่งเลยไม่เป็นไรคุณผู้ชมอีก4 ปีกำหมัดแล้วอดทนรอสักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราเว้ย ผมได้แต่บอกตัวเองอย่างเงี้ยทั้งวันเลยวันนี้ <laughs> ฮึบอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะประชาธิปไตยฉบับประชาชนมันไม่ได้ได้มาง่ายๆเพราะฉะนั้นครั้งนี้ถ้าเราได้มาแล้วเราต้องรักษามันไว้ให้ดีๆอย่าปล่อยให้ไออีตนไหนมันมาเอาไปได้ มันเขี้ยวมากเลย <laughs> อ่ะดูคลิปนิดนึงโอ้วันนี้พี่เจนแยกมาเลยจะมีในฝั่งของ TikTok นะครับแล้วก็ Instagram ใน IG เนี่ย มันรั่วๆยังไงก็ไม่รู้เป็นมีมแบบกวนๆมากกว่านะครับไม่ค่อยเป็นกระแสสักเท่าไหร่ก็ชื่นชอบคนไหนเข้าไป follow เข้าไปติดตามผลงานกันด้วยนะเวลาที่เราเห็นว่าชอบจังเลยคลิปนี้ตลกเข้าไปดูเข้าไป follow กันนะครับ ไป เดี๋ยว นี่มันแอร์อะไรครับเนี่ย <laughs> ทำไม เดี๋ยวเอาแบบไม่ต้องนับเรื่องมันพ่นน้ำได้นะสภาพแอร์มึงเนี่ยมึงผ่านมากี่สงครามโลกแล้วฮะ นอนอยู่หัวเปียกฮะ สะกดได้3 คำฮะอันตรายฮะ เฉียบ เฉียบอะ ดูแล้วไง ปิด ขโมยมะม่วงไงทำไมอะ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ ทำไม ฮะมึงเอาไปชั่งกิโลขายเหรอ นึกว่าขโมยกิน มึงเปิดร้านขายส่งมะเนี่ย เป็นโลเลยฮะ เฉียบ เฉียบว่าในไอจีอ่ะคลิปมันจะประมาณนี้เป็นมีมกินเกียนอะไรอย่างนี้นะครับโจโฉเมื่อครูไม่ยอมปล่อยให้เราไปพักเที่ยง
ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับว่าเนื้อที่ผมกินอยู่เนี่ยเป็นเนื้อของเพื่อนผมนะฮะ
ผม เดี๋ยวนี่เพื่อนแล้วเหรอ สุรเดชสุรเดชอยู่ไหนลูกอ๋อมนทิชากินเข้าไปแล้วค่ะ ครูเห็นหรือยังขนาดเพื่อนผมยังเลย นับภาษาอะไรอะครูปล่อยให้มันตรงเวลาด้วยไม่รู้จะขยันไปไหนอะ ยังเฉียบ เฉียบอะชอบ ชอบ อะไรอะ ฮะ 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 เฮ้ยแต่แบบนี้ดีนะมึงคิดเวลามึงเบ่งดิโอ้ยมึงเอ้ย เขี้ยวแล้ว ไม่ผมนึกภาพตัวเองอะนั่งขี้อยู่อะโอ้โหโคตรมันเลย เฉียบอะริวยาวๆนะเดี๋ยวมีอีกเยอะเลยคุณผู้ชมป้าเอามันโอ้โหเมาส์มันช้าเลยขนาดนั้นน่ะ ฮะ พี่ ไปไหนฮะพี่ อะไรอ่ะ มึงตั้งเมาส์ไว้เท่าไหร่เนี่ย มึงตั้งไว้เท่าไหร่กูอยากจะรู้เมาส์มึงเนี่ยเว้ยได้ เฉียบเฉียบ เฉียบฮะโอ้ย น้ำลายไหล
Nadie usa flow así. Nadie se pone diablo, mira que Jordan, mira que Jordan.
อ๋อจอแดนคุณผู้ชม
No, Jordan, así no.
ฮะ
Jordan, no. ¿Qué pasó, Jordan, ahí?
ชิ้นนี้แบรนด์อะไรเนี่ย กูแข่งจอแดนนะ นี่มันแบรนด์บูชายันมาเนี่ย เฉียบไป เมื่อเธอชอบคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่อะ โอ้โห เป็นไงผู้ใหญ่พอไหมฮะ แม่กูเลยฮะ ปิม ไอตัวหนังสือเนี่ยมันปรับได้อีกเปล่าอ่ะแม่มองไม่ค่อยเห็นน่ะแม่มันเต็มจอแล้วนะ ทุกวันนี้ผมไปซื้อแว่นขยายมา2 อันนะแล้วออกเป็นแว่นให้แม่ฮะ เฉียบ เฉียบอ่ะนินทาแม่มันสนุกจริงๆนะคุณผู้ชมนะจริง โอ้โห ไอ้สัตว์โคตรดีเลยฮะ แม่งมึงเอาน้ำมันเครื่องไปแปรงฟันเลยแล้ว สี่เฉียบ เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบริวยาวๆนะเหลืออยู่เหลืออยู่ ต่อ กระพือเชียว เมียกูคัดมาดีกว่า ต้องใส่รู้ว่าชอบอะ เฉียบเฉียบ เฉียบว่าผ้าม่านเวลาเราปิดหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าปิดไม่ดีเนี่ยผ้าม่านจะออกมาใช่ไหมลมพัดลมโกกอะไรเงี้ยมันจะกระพือกระพือ ไปสไปเดอร์แมนนั่นน่ะ
Verga, Peterman.
ฮะ มึงปีเตอร์ภาคไหนเนี่ย
Verga, Peterman.
ผมปวดหัวว่ะตอนนั้น ไอ้ เฉียบ เฉียบไป ได้หรอ ได้ฮะ ได้ซื้อใหม่ฮะ เฉียบ เฉียบ เฉียบว่าอร่อยอะดิ คู่แข่ง AirPods ฮะ AirPods ยาวขนาดนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวในเก๊กูมีอะไรเล่นได้บ้างวะเนี่ย AirPods แม่งยาวประมาณเนี้ย ฮะ เฉียบ เฉียบว่ามันมีขายเท่าไหนเนี่ย หมดแล้วริว TikTok มามั่งมา เสียงหมากัดกัน
เฮ้ยมึงห้ามมันด่วนเลยพ่อกับแม่มันกัดกันแล้วนะไอ้เหี้ย
มันเป็น โอ้ มันเป็น แชทโลกอะในเกม Garena Underlord เว้ยคุณผู้ชมผมเคยเห็นอยู่ ถ้ามึงโหลดเกมนี้ไปเล่นนะมึงต้องเข้าไปดูในแชทโลกเว้ยแม่งอย่างปั่นนะ
เราเป็นคนไทยต้องพูดกันดีๆแม่เราสอนว่า
ครับ
เราเป็นคนต้องพูดเพราะๆ
ครับ
เดี๋ยวคนอื่นจะไม่ชอบเรา
ครับ
เหี้ยมึงยังพูดไม่ชัดเลยไอ้โง่
ไทยผมมึงไอ้พูดไทยยังพูดไม่ชัดเลย
ดมอยู่ไอ้สัตว์
โลกมันโหดมากเลยครับ <laughs> มีอีกเยอะคุณผู้ชม
เกมนี้มันกินอาหารยังไงหรอคะ
เสียงน่ารักจ้าครับ ขอเซฟว่าวนะครับ
เกมไม่อย่างเถื่อนนะคุณผู้ชม
เคี้ยวกระดูกอร่อยป่ะ
เกมไม่อย่างโหดเลยฮะ กูไม่ให้สักเฉียบ ไม่ไหววะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไป พระเหรอ ขวามือขวามือ เชี่ยเหงื่อแตกเลย เชี่ยปากซิดเลย มึงมา
ระเบิดนิวเคลียร์ตอนนี้ผมโสดแต่ยัง
ไม่เอาแล้วครับ ขอโทษครับ ไม่เอาห้ามแท็กมาเดี๋ยวมาแท็กมาเต็มไปหมดอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมจัดไปพี่รักพี่นะเนี่ยนี่คลิปเดียวกันเลยนี่ไงไอ้พวกเลว มึงไม่ไปแท็กช่องปลอมมั้งวะ กูเห็นบางคนไปติดตามช่องปลอมแต่แท็กคลิปตุ๊กแกมาหาช่องจริงกูงงว่ะ เฮ้ย ไม่รักเฉียบโกรธไม่คุยด้วยพ่อบอกแล้วอย่าเล่นมือถือพ่อ สั่งกันหน้าบ้านเลยล่ะ ชิว เมียสั่งมาให้ด้วย
ใครปิ๊งมา ใครเนี่ย
มึงพูดอะไรนะ
พี่ไม้เมื่อไหร่จะมาคะหนูรอตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ใครลูก
อะไรมี
ใคร
หนูเองค่ะลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ไหนพี่ไม้บอกว่าจะมาไงคะเมื่อไหร่จะมาคะเนี่ย
ลิ้นจี่ฮะ
ไอ้มีน
มั่วมั่วลูกอ่านหนังสือออกหรอกมั่ว
ดังมากฮะ สัมผัสได้ถึงความแน่นจากเสียงอะ
แม่ดู แม่ดูสิจะขึ้นป.1 อยู่แล้วอ่ะแม่ดู
โอเคครับโอเคโอเคครับ
ว้า ไอ้มิน
ไอ้สีแดงๆที่หัวอันนั้นย้อมหรือเลือดฮะ ขวัญเสียเลย เฉียบ เฉียบอะหนูอย่าไปเล่นมือถือพ่อลูกมันเสี่ยง
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำได้ไหมเคยสมหวัง
เมื่อเมียโทรตามอย่า มันต้องวอร์มมือก่อนนะก่อนถึงบ้านนะ กดขี่ข่มเหงกูเข้าไปเถอะวันหนึ่งกูจะลุกขึ้นสู้ เฉียบอะดีพี่ชายเป็นแรงใจให้พี่ ฮะ ฮะ อัจฉริยะฮะก็ในเมื่อมันหลุดมาแล้วทำไมพี่ไม่เอาโซ่ออกไปเลยพี่จะดันมันกลับไปที่เดิมทำอะไรพี่ <laughs> เนี่ยดูนะ เนี่ย ในเมื่อมันหลุดมาแล้วอะพี่ก็เอาโซ่ออกพี่แค่นั้นเองพี่
你把手拿走。
แม่งดันกลับที่เดิมเฉยเลยฮะ คอมเมนต์พบกันอัจฉริยะฮะ เฉียบ เฉียบอะเบาเบาเบา บางอย่างนอ
มาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
ฮะ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโย
ฮะ
โยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไป
นรกฮะ นั่นมันนรกฮะ พอแล้ว โอ้ยไม่รู้จะไปอยู่ขุมไหนก่อนแล้วโอ้ เด็กๆไม่ไหวโว้ย เฉียบ ไม่เอา แน่ งานก็ได้ส้มก็ได้ฮะ ดูเขามองดิดูสายตาเขาเลย อารมณ์ประมาณแบบกูเห็นเด้อ เจี๊ยบ ต่อ
มารีรักแหม่มครับผม
อันนี้เคยออกแล้วแต่พี่
อันนี้มาอาศัย
อันนี้
เจนก็อาจ
ไลน์
คือส่ง
จะไม่รู้ไง
ของ
ไปหาเขาเลยไหมล่ะ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
เชื่อว่าแหม่มเนี่ยดูอยู่
ส่งไปให้แหม่มเลย
มาลีก็เลยบอก แต่มันชื่อผู้หญิงทั้งคู่นะแก
มารี เป็นทอมหรือเปล่า
สมัยนี้
ทอมอะไรชื่อมาลี
มารีรักแหม่มครับผม มารีพี่แนะนำให้มารีเนี่ยส่งไลน์ไปหาแหม่มเองโดยตรงเลย
เคยออกมาแล้วแต่พี่เจนเขาไม่รู้เขาไม่ได้ดูเฉียบเราทุกคลิปนึกออกว่า
เพราะเผื่อแหม่มไม่ได้ดูรายการ
แต่ไม่แน่หรอกบางคนก็อาจอยากจะประกาศผ่านทางนี้ไงให้ผมว่าให้โลกรู้ว่าฉันรัก
ก็เป็นแม่เป็นลูกกันฮะ
เธอนะ
คุณผู้ชมส่งข้อความกันมาเยอะจริงๆนะทาง 4642611 ข้อความที่มันโดนใจผมที่สุดโดนใจมากๆเลยคือข้อความนี้นะฮะ
มีอีกเหรอ อันนี้ผมไม่เคยดู อ่ะ ครับ
มาลีรักแหม่มไม่เกี่ยวอะไรกับข่าวเลยนะฮะ
สมัยมารีล่างทองนะสมัยนั้นนะ เฉียบ เฉียบ เฉียบอ่ะโอ้ช่วงนี้เขาลันจัดเลยตอนตีเสียไม่ได้แห่งสตาร์ทาวน์ ปีมันเดยอยู่
Ngoan cho tao một chai rượu để uống tịnh tâm nhìn về giang sơn.
เฮ้ย อันนี้ก็เคยออกแล้ว
Chí khí nam nhi không hổ danh trong thiên hạ nên tao quyết lòng mình phải ngang tàn hơn.
โอ้โห
Xuất thân là một thằng nhóc làm thương gia, chịu nhiều khổ cực.
โสดหาคนมาช่วยใช้ทอง อันนี้ก็ออกแล้วนะแต่อย่างที่บอกครับพี่เชนอาจจะไม่รู้ทุกอันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คัดมา
Cực biết đời không thương ta, có thù phải giả còn giúp tao xin đa tạ.
ไม่ผมอยากรู้ว่าเขาเอาปลาทั้งโกอ่ะมาใส่ทำไมไม่ใช่ โอ้โหแม่งเกินนะ เฉียบ เฉียบอะคือถ้ากูมีเงินอะกูไม่ทำอย่างเงี้ยแน่ๆ แม่ หนูซื้อมาแพงอะแม่ แม่ทำอะไรอะ แม่ซื้อให้หนูใหม่ด้วยหนูไม่ยอมแล้วกลัววันหนึ่งกูมีลูกแล้วลูกกูเห็นมากเลย แม่สักเฉียบกูต่อยให้ด้วย โอเค part นี้แต่เพียงเท่านี้นะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปครับ4 ปี รอได้แล้วผมมั่นใจว่าข้างหน้าถล่มทลายครับ ประเทศไทยตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมจริงๆมันเปลี่ยนไปแล้วคนให้ความสนใจเรื่องการบ้านการเมืองกันเยอะขึ้นได้เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นและหลายๆคนได้ตระหนักว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองเราที่เขาบอกว่าทำเพื่อประชาชนมันทำเพื่อประชาชนจริงเหรอ หรือพวกพ้องตัวเองแค่นี้ผมก็ว่าเรามาไกลมากแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณมากนะชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปครับ